พี่น้อง <laughs> ขอสิมาหาสมาชิกใหม่พี่น้องปะมาหาหมาหน่อยไปเลี้ยงพี่น้องเสียไปให้แม่อยู่บ้านนอกอีกมันออกลูกอยู่ในบ้านล่างมาเบิ่งกันมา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  อยู่หม่องใดล่ะ
ย่างลงไปมึงดู
อยู่ทางใด
คุณ
แม่มันกัดบ่ มาแม่มาแม่ โอ้ย
เฮ้ยตาหักอ่ะ
ตัวเดียวนี่บ่
โอ้ยมีหลายตัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยตาหักอ่ะ
พี่น้อง นี่แหม่
ปุ้ยปุ้ยดีไร
ซื้อน้องหยังลูก
มึงเนี่ยมึงเป็นลูกมันจะตั้งหัก
น้องแดน
มีจักโต
บูลูน้องน้ำตาล
ซื้อน้องชมพูแล้วกันตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้
โอ้โห
ตัวผู้ อยู่ใส่โอ้ยมันรี่มันรี่
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง พากันกองกองก้นกุดจุดจิตจิต
มาหาอีก
มันมาหา
มาหาเบิ้งอยู่ใส่
มันมุดเข้าไป มันมุดเข้าไป
เฮ้ยตาหักอ่ะ
ตรงจะมาหา
อุ้ยหนักยังไงนะลูก
ไอตัวหางด้วนไปทางไหนแล้ว
หนาบักไงเลย
มันมุดเข้ามาอันนี้เหรอ
เมื่อกี้เราเผลอเนี่ยมันไปทางไหนไปแล้ว
มันมีที่ลงไป
หน้าบักไงเลยโอ้ยคือเป็นตายานให้สิกัดพ้นบ่นี่เหรอ
บอ
เขาต้องยกอันนี้
คุณตัวนึงนะคุณเอาซองตัวเลยบ่
เดี๋ยวมันจะยกขึ้น
เอาสองตัวก็ได้ แล้วแต่เดี๋ยวเขางัดงัดงัดเบิ้งแฮนงัดจังไดวะ
จากมันมุดที่ได้หนีเหมียว
ตาอุ้มไว้ดู
อุ้มไว้อุ้มไว้
ไอเหมียวเอา
พี่
หาไฟฉายมาส่อง
มันอยู่พี่มันอยู่นี่
โทรศัพท์เอาอันนั้น
มันอยู่ตรงนี้
เออนั่นแหละเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละและอีกสองตัวไปไหนไอ้ตัวสวยด้วย
มันมุดเข้าไปนี้มัน
ตัวสวยด้วยว่าสั้นตายห้าแล้วกูจะว่าได้หมาสองตัวบอกมือเนี่ย
ขาวดำมาสวยตัวนั้นอ่ะ
นี่มันอยู่ตรงเนี้ย
นั่นอันนี้ตัวนั้นอีกสองตัว
มันมีตั้งหลายตัวนะหมานะ
ตั้งแต่เขาสิงานได้หรือ
จังไงอ่ะ
โอ้ย
มีไฟฉายบอกเอา
โอ้โหนู้นนู้นจุดไฟฉายกับบ่มี
เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อนค่ะ
เอาเอา
เดี๋ยว
เอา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 
มาลูกมา
เอา ส่องสิ ลืมเอาไฟฉายว่าสิเอาไฟฉายอ้านี่นี่ปากมันอยู่นี่ นี่
มาลูกมา
อะจูโอ้ยขาแคบ
ออกแดงแดงมาหา
ออกได้
มันจะออกจังไหนน่ะมันขาแคบ
ไปไหนหมดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตายห้าลูกกู
ปล่อยเลย
ฮะ ออกมาลูกออกมา
มันฉี่ออกมาแล้วมันออกบ่ได้
อย่าดึงอย่าดึงแรงอย่าดึงแรง
งัดงัดงัดตักงัด
อย่าดึงแรงเดี๋ยว
โอ้ยเห็นแต่ปาก
อย่าดึงแรงเดี๋ยว
ได้ก็คนอีกดอกเท่านั้น แอะแอะอีกแล้ว
เอ๊ะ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 
คนละไง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาถ้าเอาไปเอามาแค่นี้เดี๋ยวระวังระวัง
โอ้ย เอ๊ะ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 
มันก็เหลือตัวเดียวสิเหมียว
มันมีหลายตัวอยู่
มีสี่ตัว
ตัวนึงอยู่นี่
เอามันคือขามันคือเฮ็ดไว้แบบนั้น
เป็นตัวเมียสวย
มันเยี่ยวแตกเหรอ
มาหานี่ตัวเอาไงเนี่ยตัวอ้วนมากเลยเนี่ย
มันย่านนะเนี่ย
ตัวบ้านเลยตรงนั้นสองตัวนั่นน่ะ
ตากมันย่านมันเก่งไว้เห็นมั้
มันเก่ง
โอ้เหลือตัวเราก็เหลือสองตัวเหรอ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งสวยมาก
อีกตัวสวยมากหางกุ้นหางกุ้น
แต่ตัวหางก้นอยู่สุดท้ายนู่น
มาลูกมา
อุ้มให้เพื่อนด้วยเทศอุ้มไป
จี้
มาลูกมา มาลูกมา
โทรศัพท์ตกเด้อท่าน
อ๋อแล้วแม่มันอยู่ไหนอ่ะ
แม่
โทรศัพท์ไฟฉายตกเด้อ
ไอเทศไฟฉายตกเด้อ
โอ้แม่ไม่เห็นไม่ได้เลย
แล้วแม่มันอยู่ไหนอ่ะ
แม่มันอยู่หลุม16พุ่นน่ะมันไปแล่นกินข้าวอยู่หลุม16พุ่นน่ะ
เรามันสิมาเห็นลูกมันตี
มันก็ไม่ยังดอก
บอมันโซถิ่มลูกมันแล้ว
เราซุ้มนี่มันกินข้าวจังไหน
มันแม่มันมาหากให้แม่กับพ่อมัน
เราอยู่ข้างในแล้ว
อยู่สุดนู่นเลย
ถ้าเอาไว้ข้างบนมันจะกระโดดลงมา
ลูกไหมกระโดด
เหมียวเหมียวเหมียวมาเบิ้งเอามาคู่กันมึงไปยืนทั้ง
ไปเร็ว
ตักตัก
พุ่นมันเหลียวก็เห็น
เข้ารูไปแล้ว
ไปอยู่ทั้งพุ่น
เอาไหม
นี่พี่น้องมาเบิ้ง สองตัว
เข้าอยู่ตรงนี้
หน้าบางแง่ยับเข้ามาใกล้ๆแม่เหมียว
เข้าอยู่ตรงนี้เอง
เออน่ะอยู่ตรงนั้น
ฮิ
เอาตัวใดเลือกเอามีสี่ตัวมาเหลือตัวแค่เอาไปสองนะ
เดี๋ยว
อุ้ยตายเลย
โอ้ยมันมุดมาหันมันหัน
ย่าน
เอาเขาสิบ่เอามันไปวางไว้ข้างนอกบอกมันจังไหนมันสิแล่น
มันเอาไปบ่ยังบ่ได้ มันต้องอุ้มมันไว้ก่อน
อุ้มมันด้วยอีกคนนึง
นี่ตัวนึงมันอยู่หมองไหน
อุ้มบ่ได้
มองไหน
เนี่ย
ได้อีกตัวนึงบัดนี้
มีสี่ตัว
โอ้ยเขาไปอยู่เลิกๆคุณ
เฮางัดได้บ่
มันขึ้นแดงเลยว่ามันหนักไหม
เราก็ยูเรา
หา เขาไปหาใหม่
ก็ยูช่วยกัน
กูยังมาตัวที่มันเอาปากไม่มีเอาปาก
ยังไงสิออกได้บัดเนี่ยมันอยู่ใต้นี่บ่อีกตัวนึง
มันอยู่หมองหันนั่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 น
อ้าว
งัดดูเช็ด
งัดบ่ได้แล้ว ที่มันอยู่ห้องที่ คันบ่เอาค้อนทุบอ่ะ
เนี่ย
โอ้เอาไม้มาแย่กันดู
เอาไม่งัดดู
เออ
บ่ได้ดอก
งัด งัดทางพุ่นงัดทางพุ่น
มันสิเข้าไปเรื่องเก่าๆบ่
เออ
โอ้ยบ่ได้ดอกหนักลายเล็บเนาะ อันปูนเนาะ
มันอยู่ลึก
มันเงิบแล้วมันเงิบอยู่เด้
บ่ได้ดอก
เอามีไม้
มือไม่ก็จะค่อยมาเบิ่งอีกเอา
บอ มันในกับหมาแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ใจเย็น
เออไม่ได้ไม่ได้
มันมุดเข้าไปตรงนี้มาหา
เหลืออีกกี่ตัวนะ
สอง
สองตัว
นอนอีเลดอลาดด้วยอ่ะ
มือเราถึงไหม มาลูกมาออกมาเหลืออีกสองได้เราสองเหลืออีกสองเอาไปหมดเลย มาออกมาลูก
ยิ้ว
น่ะ
ได้แล้วโอ้ยออกมาลูกออกมาเร็ว
หางสั่นบ่เชดเบิ่งดู
เอาเจ้าจับเจ้าจับเจ้านั่น
เชดจับเชดหางด้วน
โอ้ย
โอ้ย
อย่ากัดนะลูกอย่ากัดนะมันขาด
ไม่กัดหรอกไม่กัดหรอก
บ่จับจับดี
หรอก
จับคอเนี่ยจับคอเนี่ยจับตรงนี้เออ
อย่ากัดนะลูกนะ
ประคองไปนั่นแหละ
อะไรอีกตัวหนึ่ง
ตัวที่สาม
วิ่งเลยเนี่ย
ๆผู้ให้เถอะลูก
เฮ้ยเหมือนพ่อมึงเลยว่ะเหมือนพ่อมึงเลย
ตัวนี้สีดำนะขี้เหร่ไหม
บ่
อยู่นี่เลยนี่
โอ้ย
เออ
ทำไงกันเนี่ย
เอาไปให้อีตั้งจับไว้อีกเจ้
เอาไว้นี่นะบอกเอาไว้นี่มองอันนั้นน่ะ
เอาไปก่อน เหลืออีกตัวหนึ่งเอาไปสี่ตัวเลยไม่ให้อยู่แล้วเอาไปเลี้ยงเลยเนาะ นี่เห็นไหม
มีตาพร้อมมีอันนั่นอยู่ตา
อันนี้ไม่มีหาง
หางด้วนคือพอ
โอ้ยอย่าไม่ต้องออกนะลูก ไม่ให้จับไว้แล้วล่ะ
<laughs>
นะ อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นนะ เอาไปอยู่ในรูด้วยกัน เอามาขังไว้ก่อน เหลืออีกตัวนึงเอาไปหมดเลยทั้งนั้นน่ะ นี่มันสิ
มันเฮาแม้กันบอลเนี่ย มันมีคนน่ะ
ขังไว้ในรูก่อนเนาะลูกเนาะ ย่านแม่พี่น้องเบิ้งเงี้ยวแตกตัวแม่
มันยาน
ฮ่า
ตัวแม่เอาอยู่ในรูก่อนนะลูกนะ เอามาเบิ้งมาเบิ้งในหูพี่ ซองกอดจอดอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาไปใส่ล่ะ
นี่เห็นเนาะ มืดปะ
มืด
หนูอยู่ในรูก่อนนะลูกนะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพาไปเลี้ยง เดี๋ยวไปเบิ้งอีนั่น
ใส่เบิ่งอีนี่ดูดู
มันเฮาอีน่ะเฮา
อีขี้ดื้อ
เห่าไหม
ขี้ดื้อ
เห่าไหมตัวนั้นน่ะ
บ่มีคนมันบ่เห็นคนน่ะมันเฮา
ยิ้ว
ไหน
นี่
ลูกหันหน้าขึ้นมาดูบักอ้วนอ้วน ได้สามตัวแล้ว
ขี้ดื้อไง
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงเหรอ
พี่น้องเหลืออีกตัวหนึ่งข่อยเมื่อยบ่ายสามแล้วค่ะไม่ได้เฮ็ดเวียกเลยมาหามา พี่น้องเอ้ยเอาออกไปเบิดเลยเดี๋ยวโตนมัน พี่น้องเอ้ยได้สามตัว จากว่าสิซื้อหยังดอกเพาะเป็นตาสังหลาย อีกตัวหนึ่งมันบ่ออกมาแม้ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่
ตัวนึงอยู่พี่
อุ้ย ใส่อีกตัวหนึ่งตากเอามาเบิ่งดู อีก ตัวสุดท้ายบ่ออกพี่น้องบ่ได้ได้แค่สาม
เนี่ยพอมัน รู้ไหมเนี่ยมันผสมกับหมาบ้านไหนเนี่ยตัวเนี้ย
บ้านไหน
นี่ตัวนี้หางกุ้นบ่
ปุยปุยนะ
บ่ตัวนี้นะ
นะ
ตัวนี้ว่าได้หางกุ้น
มันก็อยู่ด้วยกันนะเมื่อก่อนเนี่ย
นี่มีทั้งเบิดสามตัวโอ้ย
ตัวนี้หางกุ้น
ตัวอีกตัวอันพุ่นหางกุ้นพี่น้อง นี่เบิดแล้ว
เสียงมาบ่
สามได้สามโอ้ย <laughs> เมื่อยเด้ข่อย เมื่อยคักเมื่อยแน่ ไปเฮาเอาไปขึ้นรถพุ่นรถจอดอยู่พุ่นขาวๆพุ่น <laughs> ไปขึ้นรถไปเฮากลับบ้าน <laughs> ภารกิจมื้อนี้บ่สำเร็จสามอีกตัวหนึ่งปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย พี่น้อง ได้หมาตัวหนึ่งเด้อเอาตัวเดียวพี่น้องที่เหลือสองตัวน่ะเอาให้เพิ่นเอาให้เพิ่นแล้วก็อีกตัวหนึ่งน่ะจับบ่ได้เดี๋ยวให้มันออกมาจังไปจับเอานะพี่น้องนี่ ซื้อกับบ่ทันได้ตั้งให้ดอกภารกิจมื้อนี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ เอามาไปเลี้ยงพี่น้อง เนาะสิเอากลับบ้านให้แม่ต่างจังหวัดพุ่นละเอาไปเลี้ยงก่อนสิได้กลับบ้านสิงหามันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้องเนาะนี่เห็นบ่น้องยังเบิ่งกล้องดูลูกเบิ่งกล้องดูนี่เห็นบ่นี่พี่น้องเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเอามาไปเลี้ยงนำกันนะพี่น้องเนาะซื้อตั้งซอยข่อยในเด้อผู้ใดตั้งซื้อได้ก็อันตั้งซื้อมาให้ในเด้อตัวผู้เด้อพี่น้องเอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้า